เดี๋ยวเรามาอยู่อาณาจักรของเสี่ยคริสนะฮะ โอ้ไมโคร เต้าห่อ เดินนี่ยังจวด กระต่ายกระเตาดอกเด็กเลยอ่ะ เขากดดังคืนแล้วแบบ เนี่ยครับได้ขยับแขนขยับขาแล้วไมโครก็ขยับแล้ว รถเกี่ยวก็ได้ขยับแล้วครับร้อยห้านี่ ทำงานนี่ไวมากครับ มาร์คทรีนะครับได้ออกตัวขยับแล้ว เอาสายออกให้เสกคริสหน่อยครับ เงาเงา อ๋อ ไม่เข้าไปอีกนิดหนึ่ง โอ้ร้อยห้านี่ก็เท่าแต่ไมโครนะ ถ้าเท่ากันเลย ถ้าเทียบกันแล้ว ไม่ต่างกันนะ จวดเลย เมื่อกี้เรียกไม่ทัน เรียกอยู่บ้านเลย ตอนคนดินไปอะ
เห็นเหล็กฉาบตรงนั้นอ่ะ อยู่ไหม ทำ ทำทำ
นี่ได้ขยับแล้วครับนี่มาร์คทีขยับยังไม่ได้ครับจอดไว้นาน สุดท้ายก็ขยับแล้วนะเดี๋ยวก็ไปดันครับ โน่รถดั้มก็ได้เที่ยวหนึ่งสองเที่ยว จวดแล้ว ทอดทำไม ทอดทำไมปิด
ไปไป
ตูดหาย
ไปไปไป เลยเลย
ได้แล้ว
เติมโมทิ้งครับ
ในกระโดดล่ะ กระโดดมันอยู่ไหน
โอ้ไป ไปโลขึ้นในตกร่องใน
ไปไหน
ไปเป็นคนใช้
เครื่องสูบน้ำ ใส่แปดนิ้วเลย เครื่องสูบน้ำซิ่ง
ตรงที่ทำทำ
อะไรขึ้นเลยบอก
ในในใน
กว่า
ทำแล้ว
คริสพี่ว่าไปซื้อเครื่องสูบน้ำนวดแรงเหมือนกันแต่นึงซื้อมาสามพันหนึ่งเลย
อันไหน
เครื่องใหญ่อะ เครื่องใหญ่เลยไม่ต้องใส่รถใส่เลย
นี่
สูบน้ำออกเท่าพญานาคเลย
โนปัด
เอออันนี้มันกินน้ำมันด้วย อ้วน
โร
ธรรมดานะ
ของเดิมมุกเลิง
ยี่กินถอยเลิง
ไอ้เจนของเดิมมุกเลิงตรอง อันนั้นค่อยเล่า
<laughs> โอ้อ่ะลูกพี่นี่ มันก็จะดองเด้งดิ
กระโดดกระโดด
กระโดดอยู่ไหน
เลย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  เลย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  เลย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 ผ่านผ่านผ่าน เลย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  ยาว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  เลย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 
โน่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  แต่ก็เคลียร์ระบบตัวบาปตัวเองไง
มาลูดรถทับ เอง กระโดดอยู่ในโกดังใช่ไหม
จะถอยขึ้นนะเราเดินหน้าขึ้นเนี่ยจะไม่ตรงเลย
โอ้ยแล้วยางเราเนี่ย
อยากเราได้จับเลย
ฝั่งนู้นอ่ะ โอ้โหระเบิดเลยอ่ะ
เหลือ เห็นแต่ลวดแล้วอ่ะ
มันไม่มีอะไรเหลือแล้วทางนั้น ไม่มันไม่หนักเท่ารถแมคโครหรอมั้งรถเกี่ยว
สูสีอ่ะ
มันต้อง
<laughs> แต่หนัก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 ไม่เท่าหรอกแต่มัน
โอ้เหยียบเกือบปลิวอ่ะเมื่อเช้าอ่ะรถเกี่ยวลืมล็อกลืมล็อกเบรก
เกือบไหลอ่ะเกือบตกอ่ะ
ตกขึ้นมานี่งามไส้เลยอ่ะ
เรียกว่าขาตั้งลง
<laughs> เนี่ยผิด งามไส้เลยนะถ้า
เรียนเส้นเดียวพอ เปลี่ยนยางซินพอแล้ว
อย่างเซ็นก็เยอะแยะแล้ว
เส้นหน้า เส้นละห้าพันแปด
เอา โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอใส่ยางหกล้อเลยนี่เดี๋ยวไปทำแท่นเตี้ยเลย
อันนี้มันเป็นขอบไหม
นี่ตัวนี้ก็เบี้ยวนี่
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ